สวัสดีครับทาทา channel ของพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินอีหยังล่ะพี่นี่ใส่ไส้อ่อนพี่น้องนี่
ใส่หมู
ใส่หมู
ใส่แกมัน
หมดแล้วใส่แก้ได้ใส่อ่อนนี่นี่ <laughs> ใส่แก้มันก็โลละห้าสิบบาทบนอันนี้โลละร้อยเจ็ดสิบบาท
เนาะ
นี่พี่น้องถ้าหลวงพี่มันมาจัดมื้อนี้เป็นกระสือจังหน่อยมื้อนี้ อ่ะเฮ้ยน้ำกันนะพี่น้องขออนุญาตหั่นจังหน่อย อ่ะพี่น้องลุยเลยมาเอาพี่จวดจวดใส่ ซวงซวงเลย คำใหญ่ๆให้พี่น้องมึงโอะโอะกันนะ ว้าว ใส่อ่อนเอ้ยใส่อ่อนแหละ
<laughs>
อ่ะหนึ่งสองสามไป ใส่นี่มันจะมงขมก็ใส่แก่เด้อ
อืม
แบบสวยพี่น้องมามา ไม่ไม่
อืมบ่ขมสุดเลย
อืม มันคนละอย่างกัน ต้มประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เอาสี่สิบนาทีบอกไป พอดี บ่เปื่อยมากเปื่อยหลายบ่แซ่บ น้องไม่เลี้ยง ต้ม
มันวุ่นวายไป
หนึ่งได้นะ
ฮะ
หนึ่งได้พูดแล้ว
หูอยู่บ่
หูตัวเขาไปอ่าน
ฮะ
เขาไปอ่านกันสิหูตัว
ต้องให้อ่านบ่
บ่แล้ว เรามาเขาไปอ่าน
บ่
เฮ้ย ยังไง จื้อเสย อืม นี่มัน นี่มัน
โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อืม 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 อันนี้ก็แต่มาหุงเข้ากันครับเผ็ด
อืม มันแซ่บเยอะ
อืม แม่นี่เหรอ ปกติจะกินแต่ไส้ตัน ใส่นี่ก็แซ่บ อืม เอาเข้าอีกบ่ นี่บ่
มาเลย เอาหลายบ่
มาม่าเกาหลีสั่งกันได้พี่น้องเด้อ เอ้ยมามา มาม่ามาเลเซีย
หนักนี่ แบบ
เอามาปราบเสี้ยนเนี่ย
กลับมาเลเซียผมกินไม่ได้เลยมันนะ ร้องไห้เลยพี่น้อง แต่ต้นกินได้เฉยเลยมันนะมาม่านั่นเนี่ย
เห็ดกุ้นสอง
อืม ผมกินไม่ได้เลยผมร้องไห้เลยมันนะ
อ่ะเพื่อ อืม
มา
ใส่ใส่มากินใส่ ไส้อ่อน <laughs> อืม จัดไป
โหแล้วไม่ไม่ตัดเลยเหรอ
นี่ไง
ตัดอยู่เอ้า
นี่
อืม
อืมนั่นแหละ เหรอ
หน่อไม้ซื้อที่ไหน
ระดับพระโขนงตอนเช้า ยี่สิบบาท
แซ่บเสยเอา
เปื่อยไหม
ดีดีกำลังดีเลย
พอดีนะไม่เปื่อยมากพอดีนะ
อืม
ถ้าเปื่อยพี่ก็ไม่ชอบ
ใส่ อืม เปลือกมันก็นิ่มนะ เมียว นี่ต้องมีปลาร้าสับกินนะ
เป็นกับนี่นะ
เออกินกับ
เข้ากันเลย
อืม
นั่งเด้อ
อืม
พี่เมายาจะหลับแล้ววันนี้
กินเหมือนไม่อร่อยเลย
ไม่
อร่อยอยู่
เงินยา
กินยา ทิฟฟี่ลงไป
เอฟซี่
อืม
แพ้อากาศเมื่อเช้า
ไม่รู้จะผลบวกหรือผลลบ
เห็นไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ย
<laughs>
มันร่วมร่วมหัวจมท้ายแล้ว เป็นก็เป็นวะ อ๋อเฮ้ยนี่เห็นนี่เลย
แหมมีอ่อนไหมหน่อไม้
ฮะ
อ่อนไหมหน่อไม้
อ่อน
กินปลาร้าสับนะ
อร่อยดี มันจะเผ็ดเข้ากันเลย
โอ้ยใส่ ไส้หวาน
ไส้อ่อน พี่ว่าไส้อันนี้มันมีได้รสชาติกว่าไส้กว่าไส้ตันนะ
อร่อยกว่าเยอะ
อืมเนี่ยไส้ตันมันจะออกจืดๆ แต่หลวงพ่ออะไรก็อร่อยอ่ะ อืมกิน โอ้โห
ตัดอีกดิ ตัดหลายอันเลย
โหดไปใช่ไหม
กินหมดเลย
นี่ไงนี่ไง อืมพอดีคำ
ใส่โจ๊กใส่ข้าวต้มนะ
ในจึงเดียวอ่ะ
เออยังให้โจ๊กถุงสองชิ้นนี่
อืม
หายากอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไส้ย่างไส้อีกอันนึงอ่ะไส้ขมอ่ะ
อืม
โลละห้าสิบบาทไปย่าง
นึกรอเท่าไหร่
ไปขายสามสิบ อันนี้โลละร้อยเจ็ดสิบบาท ตื่นตื่นตื่น
<laughs>
ลูกพี่ไม่ค่อยสบาย
พี่ไม่สบายก็ยังเอามาเข้ากล้องนะ
ไปมึงครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรมาใบไม้มาให้เคี้ยว ขายตามตลาดเต็มเลย
พืชพืชพืช
เออ สีเขียวสีแดงมีหมด
ต่างกันไหมสีเขียวสีแดง
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อืม
พี่ไม่เคยกินนะเกิดมา
อืม
กินใบไม้โซ่ เดี๋ยวจะไม่กิน เตรียม
เห็นเมียนนึงว่าลูกพี่กิน กินใบนี้มัน
หวยตายพอดี
กินซี่ใบเป็นยังไงเพื่อเดียว
ไม่ได้
เดินทั้งวันเลยปะ
ดีดองดอง รับเสือ
ไม่เดินหรอกเอ้ย เมา เหมือนเหล้าเหมือนกันนั่นน่ะ
เล่าอะไร
อ้วกแตกเหมือนกันนั่น
เล่าโทร ไม่เคยลอง เอาไปกินหน่อย
อืม
กินกินอยู่
เด้อ
ออกไปแล้วเหรอ
ไปไหนอ่ะนั่งกันดิ
ไม่ไหวแล้วจ้ะ อาการไม่ดี
การแย่
ไม่รู้จะบวกจะลบ <laughs> เดี๋ยวพี่จัดให้
ได้ของโปรดเขาด้วยนะ ซื้อกินนิดเดียว
ใช่
ซื้อทำเองคุ้มกว่านะ
ผมจะกินเป็นครอบครัวเลยนะเนี่ยโลนึงนะเป้เนี่ยเยอะเลยเนี่ย
อืม
เห็นไปซื้อก็บอกมาแล้วยูทูบเบอร์เขาบอก
ยูทูบเบอร์
เออร้านเนื้อก็
เขาได้ติดตามอ่ะ
อืมวันนี้กินอะไร อืม อันนี้เป็นปอบหมดแล้ว
ดีอ่ะไม่เหนียว
สี่สิบสี่สิบ ชั่วโมงนึงอ่ะ ชั่วโมงต้มชั่วโมง แต่ถ้าเลยจากนั้นมันจะเละจะเปื่อยแล้ว แต่บางคนเขาก็ชอบกินแบบนั้น แต่พี่แบบนี้โอเคเลย ใช่ไหม อ๋อมันนั่งดื่มสวยบ้าง
ลูกพี่ปุ๊บแล้ว
เกมหนึ่งก็ไม่เลยว่า ผมได้ขออ้าง ผมไว้หลวงพี่กลับบ้านนอนได้ปะ
ไปได้ไหม โอ้ไปธุระจะไปบอกยังยังสั่น
นะ
โอ้จะไปบอกยังสั่น ไปธุระเนาะ ที่บอกง่ายแต่กลับบ้านนอนเขาจะไล่จองออกแล้ว <laughs> โอ้มอง
อยู่ไปกับอยู่ที่นั่นแหละเพื่อน
วางนะครับ
อยู่ไปหล่มใช้เครื่องใช้ยังยากอยู่
ของมาส่ง
อ๋อเป้พี่อิ่มแล้วนะเป้ลุยเลยนะ เดี๋ยว อ้าวพี่น้อง ขอตาเดี๋ยวให้น้องเป้เขาจัดการก่อนอิ่ม
เก็บตก
เออขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผมไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย